ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอีกเช่นเคยนะครับกับ mod แฮกรันเพิ่มแต้มอัตโนมัติกับ adpocket นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มได้จริงและถอนเงินใช้ได้อัตโนมัตินะครับ ถอนได้จริงนะครับ ก็วันนี้ผมได้เพิ่งมาเปิดเน็ตไว้ตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ สิบเอ็ดโมงสี่สิบนะครับ ก็ตอนนี้มันก็ผมผมได้แค่ สองพัน แต้มนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งมาเปิดเน็ตไว้นะครับ ก็ มันจะรันมาแต้มมาให้เรื่อยๆนะครับ ก็ใครที่สมัครเสร็จปุ๊บเนี่ยก็สร้างบัญชีใหม่แล้วก็ สร้างบัญชีใหม่แล้วก็อะไรนะ โหลดแอปใต้คลิปนะครับ เพราะว่าแอปใต้คลิปเนี่ยผมได้เอาไปเชื่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โหลด เสร็จปุ๊บก็สร้างบัญชีใหม่ต้องลบบัญชีเดิมทิ้งก่อนนะครับ ถึงจะสมัครได้นะครับ เพราะว่าเครื่องโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเนี่ยรองรับแค่บัญชีเดียวนะครับ แล้วก็ อะไรนะโหลดแอปหน้านี้ให้หมดด้วยนะครับ เพราะว่าแอปนั้นนี้ก็จะเป็นตัวการในการถอนเงินนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวการในการแฮ็กนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลของฉันให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดจุด แกน แกนใจสำคัญของการแฮ็กนะครับ เพราะว่ามันต้องส่งรายละเอียดไปให้เขานะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยคือว่า ออกตัวแอปให้หมดนะครับ ออกอย่างรวดเร็วเลยนะครับ แล้วก็ปิดเปิดเครื่องนะครับ ปิดเปิดเครื่องเราไปตั้งโหมดหน้าจอค้างนะครับ แล้วก็ เปิดแอปค้างไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเพื่อการอัปโหลดในการแฮ็กนะครับ ก็อย่าไปยุ่งอะไรกับตัวมันเลยนะครับ อย่าไปยุ่งอะไรกับหน้าหน้าแอปนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะขาดแล้ว มันจะขาดออกจากระบบแฮ็กเลย แล้วเพื่อนๆก็ต้องเสียเวลาไปโหลดบัญชีใหม่สร้างบัญชีใหม่นะครับ ก็ เนี่ยนะครับ คือใจสำคัญที่เพื่อนๆทุกคนบอกว่ามันแฮ็กไม่ได้นะครับ นี่แหละครับ คือใจความสำคัญนะครับ คือเพื่อนๆเนี่ยไปเล่น กับแอปอื่นนะครับ หรือว่าออกตัวแอปทิ้งนะครับ มันก็จะขาดบัญชีขาดไปเลย ครับ วันนี้ก็ จะมาบอกวิธีเท่านี้ครับ ก็ เปิดโหมดหน้าจอค้างไว้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาเท่านี้ครับ อย่าลืม subscribe ให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ